เย็นวันที่ 15 ครับ สงกรานต์วันสุดท้าย มีน้ำแข็งใส หวานเย็น แล้วก็ อิตาเลียนโซดา ก็โกโก้คลิก โคตรเข้มเจ้าเดิมครับ เพิ่มเติมมาก็คืออิตาเลียนโซดา แดงโซดาแล้วครับ นี่ก็เป็น เมนูของน้ำแข็งใส ตอนนี้เริ่มต้นแค่นี้แหละครับ นี่คือร้านบรรยากาศของร้านเล็กๆ ส่วนแปลงสาธิตของเราเข้าสู่วันที่ 9 แล้วครับ สัปดาห์ที่ 2 แล้ว รู้สึกว่าจะเริ่มได้ปุ๋ยได้ อะไรเพิ่มเติมก็สดชื่นขึ้นครับ ดูมีสวดมีทรงขึ้น มีน้ำมีนวล บางต้นก็อวบนะครับ แต่ แถวนี้รู้สึกว่าจะ เริ่มมีสีสันเขียวๆ หน่อย ส่วนบางแถวก็ยังคงปรับสภาพอยู่ อาจจะมีสี นี่ครับ ตกเย็นมาก็ มีบ้างนะครับ แมลงเต่าทอง เพิ่งให้น้ำเสร็จไปนะครับ เราใช้วิธีเพราะว่า ปลูกทีนะครับ แล้วก็ห่มด้วยฟาง ก็เลยใช้วิธีกลบร่องอย่างนี้ครับ ก็ใช้ ชีมะกองครับ มาผสมกับดินแล้วก็เอาคลุกๆกันหน่อย แล้วก็มา ปิดตรงที่รูที่เราใช้ปลูกนะครับ เพราะว่ารากมันไม่มีที่เกาะ ก็เลยทำเหมือน กลบร่องครับ ให้รากเขาได้มีที่เกาะบ้าง สังเกตเรามาเปิดดูข้างล่างก็คือรากเขาจะวิ่ง ตาม พื้นดินข้างล่างเลยนะครับ เพราะคงจะชุ่มแล้วครับ น้ำคงจะชุ่มแล้วก็ มีฟางห่ม ก็เลยทำให้เขาวิ่ง แต่ก็ยังไม่มีดินเข้าไปให้เขาได้อาศัยเกาะนะครับ ก็เลย ใช้วิธีนี้แหละครับ ใช้วิธี หยอดลงไปข้างๆต้น บริเวณต้นแล้วก็ให้รากเขาได้มีที่เกาะ ก็รู้สึกว่าจะ อวบขึ้นนะครับ อวบและมีสดทรงขึ้นบางต้นนะครับ นี่ครับ เมื่อวานก่อนก็ยัง ก่อนที่เราจะราด ปุ๋ยนะครับ เขาก็จะมีสีประมาณนี้นะครับ สี นี่ครับ สี คล้ำๆม่วงๆ แต่พอเราราดปุ๋ยไปก็เริ่มมีอาการที่ สวยขึ้นครับ สวยขึ้น ส่วนบางต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าถาด แต่ละถาดเขาให้มาเขาคละกันมาเลยนะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เขาไม่ได้จัดให้เหมือนแต่ก่อน ก็เริ่มสวยขึ้นนะครับ เริ่มสวยขึ้นแล้ว เริ่มมีส่วนมีทรงขึ้นบ้างแล้วแหละ การให้น้ำเราก็รู้สึกว่า ไม่ได้ใช้เยอะแล้วนะครับ คงจะเป็นว่าดู ดินข้างๆนะครับ เขาจะ ชุ่มออกไปเป็นบริเวณกว้างอยู่เหมือนกันครับ เนี่ยรอบๆข้างๆก็ยังไม่ออกไปแต่ สังเกตดูครับ เขาจะชุ่มบ้าง ชุ่มเลย เป็นบริเวณแปลงเลย แสดงว่าน้ำข้างล่างเขาซึมซับ ได้เยอะมากแล้ว นี่ครับ จะมาถึงตรงนี้ก็น้ำก็ซึมออกไป คือให้ความชุ่ม ชื่นได้เลยครับ นอกนั้นก็จะ เป็นพื้นธรรมดาแล้ว นี่ครับน้ำพวกนี้แหละ จะซึมลงไปข้างล่างแล้วซึมออกข้างๆ ทำให้ระบบ มันดีมากขึ้นครับ เราเลยไม่ได้ให้น้ำเยอะนะครับ เหมือนแต่ก่อน ตอนเย็นนี้ก็ให้แป๊บเดียวครับ ให้ประมาณแถวละ4 หรือ 5 นาที หรือไม่เกิน10ครับ ถ้ามันแห้งๆหน่อย ตอนนี้ก็โตสวย ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มที่จะสวย หลายต้นแต่ก็ต้องฉีดทุกวันแล้วครับ ลงยาไล่แมลง ก็เป็นยาไล่แมลงแต่ จะเริ่มเห็นหนอนครับ เห็นหนอนพวกชอนใบพวกอะไรก็ มีมา ก็ต้องเดินสำรวจนะครับ แล้วก็ เอาเขาออกไป เอาเขาออกไป นี่คือบรรยากาศ โดยรอบครับ ถ้าเป็นหัวร่องตรงนี้ที่เป็นปล่อยน้ำมาก็จะนี่นะครับ มีน้ำนองหน่อย แต่ก็ไม่ได้ ให้เจิงเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าเขาในแปลงก็เริ่มจะพอแล้วก็ อยากจะให้เขานะ ได้มีรากที่ ไม่เปียกชุ่มเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่ยาพวกกัน รากเราเป็นพร3ของกรมพัฒนาที่ดินครับมาก็โอเคอยู่ นี่ครับตอนหัวค่ำ ของ วันที่ 15 เมษายน สงกรานต์วันสุดท้ายแล้วครับ บรรยากาศก็ถือว่า เริ่มจะกลับมาคลึกครื้นอีกครั้งนะครับ หลังจาก โควิด ปีนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับมาเล่นแล้ว ส่วนเราชาว อินทรีพเนจร <laughs> ก็ยังคงสนุกสนานและเปียกโชกอยู่กับน้ำ ในการทำเกษตรนี่แหละครับ นี่ครับเข้ามาบรรยากาศมันจะไม่อบอ้าวเหมือนแต่ ครั้งที่เราเริ่มให้น้ำ 2-3 วันแรก เพราะว่าดินข้างล่างนะมันเริ่มเซตตัว โอเคแล้ว นี่ครับ เริ่มมาแล้วหัวค่ำ แต่ไม่เยอะนะครับ บางแปลงเขา ไม่ได้ดูแลปล่อยให้ แมลงลงก็ เก็บไปเหมือนกัน นี่ครับ ถ้าตรงไหนที่มันชุ่มน้ำเยอะๆนะ เราก็รู้นะครับ ดาวเรืองก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่า ถ้าเขาอยู่เนินๆสักหน่อยนี่ครับ เขาก็จะเริ่มสวย ไม่ใช่เป็น พืชที่ชอบน้ำมากมายนะ แต่ก็ขาดไม่ได้ นี่ก็จะมี เริ่มมาแล้วครับ มีแมลง ถ้าดูแล้วก็รอกันแหละครับ เพราะว่าบางต้นก็ยังไม่ได้ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าพิจารณาดูแล้ว ก็พอจะเด็ดยอดได้อยู่นะครับ แต่ว่ารออีกสักหน่อย รอพวกที่ เล็กๆนะ9ก็อีกประมาณสัก5วันเนาะ อีกประมาณ 5-6 วันก็ครบ ประมาณสัก2อาทิตย์ครับ ก็น่าจะเด็ดยอดได้แล้ว เพราะว่าอันนี้ก็คือถือว่ากลบร่องของเราแล้วนะครับ เอาดินมาโปะรากเขาให้เขามีที่เกาะ ก็ถือว่ารอบแรก เป็นการกลบร่องไปเลย กลบร่อง ส่วนรอบ2ก็ต้องโปะเยอะกว่านี้นะครับ ให้เขามีที่ยึด แต่ดูลักษณะแล้วก็ โอเคนะครับ ไม่ถือว่า ชิดมากเท่าไหร่ แต่บางต้นบางแถวก็เริ่มโตขึ้นมาก็โอ้โห ยังไม่โตเท่าไหร่ใบมันชนกันแล้วครับ ส่วน แมงกินูนครับก็ ไม่เห็นแล้วนะครับ อาจจะมีเห็น ตายไปต้น2ต้น แต่ก็เริ่มที่จะไม่มี อย่างตรงนี้ครับน้ำชุ่มๆอย่างนี้ คงต้องนำดินมากลบ เพราะว่าต้นพวกนี้ก็อาจจะไม่สวยเลยนะ ดูนะ ยัง ได้รับปุ๋ยไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีบางต้นเหมือนกันที่ นี่ครับ สีเขียวเลย แมงเขาก็มา เดี๋ยวส่วนมากก็ยังออก สีหม่นๆเหลืองๆอยู่ เหมือนยังไม่ได้ปุ๋ยเท่าไหร่ นี่ครับบางสก็เดาไม่ได้นะครับ เพราะว่า พวกที่อยู่ใกล้ๆก็ประมาณนี้ สีก็ไม่เท่าไหร่แต่เรามาดูลักษณะที่เขากำลังสวย แต่อย่างต้นนี้ก็คือเขียวแล้วครับ สี เหมือนก็ได้รับปุ๋ยมาก ก็เริ่มแล้วครับ ก็เริ่มจะมีสีสันขึ้นมาบ้าง แต่ความอวบอิ่มก็เริ่มมีให้เห็นแล้วครับ ก็ดีใจขึ้นมานิดนึง ถ้ามาดูใกล้ๆก็คือ หลายๆต้นแถวนี้น่าจะ โอเคมากๆนะครับ เพราะว่า ดูแล้วคือ เสมอกันน่าจะเป็นแถวที่เสมอดีที่สุดละ นี่ครับ โตสวยเท่ากันไปเลย แถวนี้ส่วนนอกนั้นก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ส่วนแถวนี้ก็สวย นี่ครับ เริ่ม หัวขึ้นมาแล้วได้ปุ๋ยไป ส่วนหัวร่องส่วนมากก็จะสวยแหละครับ มีต้นที่อยู่หัวร่องนี่ก็คือส่วนมากก็จะสวย หัวร่องก็จะสวย ดูหัวร่องนะครับมันก็จะ ชิดกันเลย ใบเริ่มจะชนกันแล้ว 3-4 ต้นแต่ก็มีที่ต้นที่ตายไป นี่ครับแถวแรก ต้นเล็กๆก็เริ่มจะ ขึ้นมากับเขาแล้วบ้างครับ ได้ปุ๋ยลงไปบ้าง แต่ก็อย่างว่านะครับมัน ไม่ได้ปื๊ดปื๊ดขึ้นทีเดียวไปอย่างเคมีเลยอ่ะ มันเป็น อินทรีย์นะครับ สารที่เราใช้ทั้งหมดเป็นอินทรีย์ฉะนั้นก็ต้องช้าๆใจเย็นๆดูแลเข้าไปประคับประคองไปเรื่อยๆนะครับ แต่จากการสังเกตนี้ก็คือ เริ่มจะโอเคขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเผลอหรือพลาดไปแค่วันเดียวไม่ได้ดูแลเขาผมว่า เราคงจะลำบาก เริ่มสวยครับเริ่มสวย นี่คือ แปลงสาธิตของเรา เข้าสู่วันที่9ครับ สัปดาห์ที่2ถ้าครบสัก2อาทิตย์ก็ น่าจะเด็ดยอดได้หรอ น่าจะเด็ดยอด นี่ครับคืออัปเดตล่าสุด แปลงสาธิตของเรา หลังจาก ผ่านไปได้9วันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ